สวัสดีครับสวัสดีครับพี่วุฒิครับ ช่องสูงวัยต้องไปเที่ยวครับพี่วุฒิอยู่ที่วัดพระธาตุไชยาวรวิหารนะครับ อยู่ที่อำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ เดี๋ยวพี่วุฒิจะพาเข้าไปด้านในครับ พี่วุฒิจะเดินทางไปเบตงไปภาคใต้นะครับ ไปใต้สุดแดนสยามครับ อันนี้คือจุดแรกฮะที่พี่วุฒิแวะเข้ามาครับ แวะเข้ามาที่วัดพระธาตุไชยาครับ เข้ามากราบจาริกแสวงบุญนะครับ ที่เราจะลงใต้นะครับ เดี๋ยวพี่วุฒิจะเอาคลิปต่างๆครับ ที่พี่วุฒิแวะระหว่างทางครับ ที่จะเดินทางลงไปใต้สุดแดนสยามที่อำเภอเบตงครับ จังหวัดยะลานะ เอามาให้ทุกๆคนดูครับ พี่วุฒิเดินทางทางด้านอ่าวไทยครับ แล้วลงไปใต้สุดครับ แล้วจะวกมาทางอันดามันนะครับ มีคลิปให้ดูเยอะแยะไปหมดเลยครับ เดี๋ยวจะลงให้ดูนะครับ นี่คือบรรยากาศครับ ภายในวัดพระธาตุไชยาวรวิหารครับ พระธาตุอันศักดิ์สิทธิ์ครับของทุกๆคนครับที่ลงใต้ครับก็จะกราบเข้ามาแวะนมัสการครับ องค์พระธาตุครับ มาเดินรอบพระธาตุสัก3รอบนะครับ อย่าลืมนะครับ เดินวนขวานะครับ แล้วก็ภาวนาคำว่าพุทโธธัมโมสังโฆครับ นี่คือพระพุทธรูปครับกลางแจ้งครับที่อยู่ข้างๆโบสถ์นะครับ มี3องค์ครับ และมีต้นโพฮะมีต้นโพ เดี๋ยวพี่วุฒิจะถ่ายให้ดูเป็นระยะระยะนะครับ นี่คือบรรยากาศครับเจดีย์หน้าวัดนะครับ หน้าวัดทางเข้าหน้าวัดไปเลย หน้าวัดก็จะมีเจดีย์หลวงพ่อโตครับ แล้วก็มีพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ครับ มีหลวงพ่อโตอยู่ภายในด้านในครับพระหลวงพ่อโตองค์ใหญ่ครับเขาสร้างพระมหาเจดีย์เนี่ยครอบหลวงพ่อโตไว้นะครับ เราก็ค่อยๆเดินเข้าไปครับ แล้วก็มุดเนี่ยมันมีประตูเล็กๆเนี่ยก็คือมุดก็คือก้มให้ความเคารพองค์หลวงพ่อโตครับ แล้วเราจะเห็นหลวงพ่อโตองค์ใหญ่อยู่ในภายในเจดีย์สีขาวแห่งนี้นะครับ องค์ใหญ่มากเลยเนี่ยเข้ามากราบขอพรกันครับฮะนี่คือหลวงพ่อโตนะครับ หลวงพ่อโตหลวงพ่อโตจริงๆเลยองค์ใหญ่ครับ ไม่สามารถจะเอาหลวงพ่อโตออกจากประตูได้นะครับ แสดงว่าเขาต้องสร้างพระเจดีย์ครอบฮะครอบหลวงพ่อโตเอาไว้นะครับ นี่คือบรรยากาศครับ ภายในวัดพระธาตุครับไชยาครับวรวิหารครับ ด้านข้างก็ยังมีไข่เค็มไชยาขายนะครับ มีของขายเยอะแยะไปหมดเลยครับ บรรยากาศครับหลวงพ่อโตถ่ายให้ดูสักระยะหนึ่งครับ ภายในเจดีย์สีขาวหน้าวัดแห่งนี้นะครับ นี่คือบรรยากาศครับ บรรยากาศภายในเจดีย์หลวงพ่อโตครับ แล้วเราจะมาที่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ครับ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้นะครับเขาใช้น้ำเนี่ยไปใช้ในพิธีพระราชพิธีของสมรสของร.10องค์ปัจจุบันนี้นะครับ เขาใช้น้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์บ่อนี้ครับภายในวัดพระธาตุครับ และเราก็เดินเข้ามาวิหารคดครับ ล้อมรอบพระธาตุครับ พระธาตุไชยาอยู่ฮะก็จะมีพระครับ มีพระ พระพุทธรูปเต็มไปหมดครับรอบพระธาตุครับนี่คือพระธาตุไชยานะครับพระธาตุไชยาวรวิหารครับอำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับเป็นพระธาตุศักดิ์สิทธิ์ของชาวเมืองของหรือว่าจังหวัด สุราษฎร์ธานีนะครับทุกๆคนให้ความเคารพ นี่คือบรรยากาศครับนี่แล้วก็นี่คือพระฮะหลวงพ่ออะไรก็ไม่รู้พี่วุฒิก็ไม่รู้ครับมองไม่เห็นป้ายนะ ก็เดินเข้ามาเรื่อยๆครับเดินล้อมรอบครับตามสไตล์ของพี่วุฒิครับช่องสูงวัยต้องไปเที่ยวครับพี่วุฒิมีเวลาแต่ละที่ไม่มากครับเพราะพี่วุฒิเป็นคนเดินทางตรงไหนทางผ่านคือเราแวะเก็บมาเก็บเอามาครับกราบครับนมัสการครับด้วยความเคารพนะครับแล้วเราก็ ใช้เวลาไม่มากครับปกติเขาจะเดิน3รอบนะเขาจะภาวนาคำว่าพุทโธ1รอบธัมโม อีก1รอบสังโฆอีก1รอบ วนเวียนขวานะครับพี่วุฒิบอกเสมอนะครับวน รอบองค์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเราจะวนเวียนขวาเวียนขวาคือยังไงเลยครับก็คือมือขวาฮะมือขวาก็จะหันสู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราวนอยู่นะครับอันนี้เราจะเดินรอบพระมหาเจดีย์ครับพี่วุฒิก็ใช้มือขวาครับด้านมือขวานะครับ อยู่ด้านกับพระมหาเจดีย์แห่งนี้แล้วก็ภาวนาไปด้วยครับพุทโธธัมโมสังโฆครับด้วยใจเป็นสงบสุขนะครับอธิษฐานจิตในสิ่งที่ดีๆครับอยู่ในวัดเราต้องคิดดีทำดีนะครับแล้วเราจะได้สิ่งที่ดีๆกลับมาครับเราก็เดินภาวนาไปเรื่อยๆครับพุทโธธัมโมสังโฆแต่พี่วุฒิเดินแค่รอบเดียวนะครับ3รอบพี่วุฒิก็ เราต้องรีบไปต่อครับบอกตรงทุกที่แต่ละที่นะพี่วุฒิเป็นคนที่ทำไวคิดไวทำไวครับเดินทางครับเป็นคนเดินทางชอบท่องเที่ยวไปเรื่อยๆเราก็ภาวนาครับ1รอบ ว่าพุทโธธัมโมสังโฆสังโฆครับตัดจบเลยภายใน1รอบครับ แล้วเราก็เดินมาเนี่ยเดินชิวๆครับเดินใจให้เป็นสงบเป็นมีสมาธิครับจิตใจก็จะปลอดโปร่งครับงานการที่เรามีอยู่เราก็ ละไว้ก่อนนะครับเราก็มาอยู่ในวัดเราก็ภาวนาในสิ่งที่ดีคิดสิ่งดีๆครับคิดสิ่งดีๆเราจะได้ผลดีๆตอบกลับมาครับนี่คือบรรยากาศด้านหน้าครับด้านหน้าของพระมหาเจดีย์ครับเขามีประตูเปิดเข้าไปด้านในครับแต่ว่าเขาปิดอยู่นะครับเราก็มา เสร็จแล้วเดินรอบ3รอบ3รอบหรือ1รอบนะเราเสร็จแล้วเราก็มาภาวนาอยู่ที่หน้า พระมหาเจดีย์แห่งนี้ครับจุดธูปเทียนบูชาทำบุญครับสร้างบุญสร้างกุศลครับสะสมเสบียงบุญไว้เดินทางในชาติหน้านะครับไม่รู้ชาติหน้ามีจริงหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะครับเราก็ไม่ประมาทครับเราก็ทำบุญไปเรื่อยๆครับนี่คือบรรยากาศครับพระพุทธรูปภายในโบสถ์ครับโบสถ์ของวัดพระธาตุไชยาวรวิหารครับมีพระประธานแล้วก็มีพระ ย่อยๆอยู่เยอะแยะหลายองค์เลยครับ ทาสีทองเนี่ยผ่องอำไพสวยงามครับ สวยงามมากๆเลยครับ ก็อย่าลืมกดติดตามพี่วุฒิไว้นะครับ ช่องสูงวัยต้องไปเที่ยวครับ แล้วพี่วุฒิจะเอาภาพดีๆ เอาสิ่งดีๆครับ มาให้ทุกคนดูนะครับ ตามภาพนี้ครับมีหลากหลายมากเลยครับ ที่วัดพระธาตุไชยาครับ พี่วุฒิออกจากวัดนี้ไปเดี๋ยวพี่วุฒิก็จะไปที่สวนโมก